สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Omiyage JAPAN
ให้ Inside Kyoto EP แรกวันนี้นะคะ เออยากจะแนะนำร้านของฝาก น่ารักน่ารักร้านหนึ่งที่แอบอยู่ใน Arashiyama นะคะเป็นร้านที่เอกับทากะเข้าไปดูบ่อยๆนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศ Arashiyama หลังจากสถานการณ์ฉุกเฉินจบแล้ว แล้วก็ แนะนำร้านของฝากน่ารักน่ารัก กันเลยค่ะ ร้านที่เอจะแนะนำนะคะ เดินออกจากสถานี Arashiyama นี้นะ เดินออกมาทางร้านของฝากนี้นะคะ ตรงไปเลย พอเดินออกมาถึง ข้างหน้าทางม้าลายนี้นะ ก็ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ นี่ เลี้ยวซ้ายนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆ พอเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับร้านขนมปัง อันนี้นะคะ ร้านขนมปังกระต่าย ร้านนี้ก็ขนมปังอร่อยนะ น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ ร้านขนมปังกระต่าย ก็อร่อยนะแนะนำเหมือนกันนะคะ ถ้าใครหิวๆก็ลองแวะ ซื้อทานกันได้นะคะ อร่อยอร่อยอุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ น่ารัก <laughs> น่ารัก ขนมปัง พอถึงร้านขนมปังนะคะ ก็จะเจอฝั่งนี้จะเป็นโลสัน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นร้านของฝากที่เอแนะนำวันนี้นะคะ สังเกตป้ายนี้ ป้ายมีหน้าแมวดำนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นร้านของฝากเกี่ยวกับแมวแล้วก็สุนัข เอเคยซื้อของที่เป็นพวก แบบลายชิบะที่นี่นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ นี่จะเจอตัวเนี้ยนะ แล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะ คนที่รักแมวรักสุนัขนะคะ ก็คงจะชอบร้านนี้มากๆเลย เป็นร้านแบบออกแนววินเทจวินเทจ เนี่ยร้านน่ารักมาก
ชื่อร้าน
เนี่ยค่ะ ร้านนี้เลยนะ เอแนะนำ Inside Kyoto วันนี้เอแนะนำร้านนี้นะคะ นี่เปล่า ชื่อร้านนี้เปล่า
ใช่ครับ
เนโกะ <laughs> ป้ายร้านแบบเล็กมาก นี่ค่ะ ชื่อร้านเนโกะอานะนะคะ เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามลอสันนะ เดินมานิดนึงก็จะมีแบบ ของน้องชิบะของน้องแมวขายเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ดูดิ เนี่ยค่ะ ใครชอบนะคะ ก็ลองเข้ามาดูได้ ข้างในมีแบบหลายอย่างมากๆเลย เนี่ยดูสิ โอ้ เหมือน เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันค่ะ อ๋อ โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ กระเป๋าชิบะ อุ้ยอันนี้อยากได้มากเลย ถุงจับไมโครเวฟ โอ้ยน่ารักแต่แล้วอยากได้ คนชอบแมวก็มีนะคะ มีหลายอย่าง แต่ที่จะเห็นบ่อยๆก็คือกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยก็จะมีแบบเนี้ย ที่คลุมแก้วเป็นลายชิบะนะคะ เยอะมากเลย นี่
50年代の
น่ารักนะ
とかロックンロール
ที่ปิดตู้เย็นค่ะ
いうものを
นี่
70年、
โอ้ยอันนี้น่ารักน่ารักมาก
60 年代仕様、実はビート
ๆ นี่
そうだよね。
มีเด้
あとはだから60年代仕様いたのはやっぱりそのビートルズ
hand cream เป็นลายชิบะ
結局、そうそう、マネーこういうふうに
นี่ กล่องใส่แว่นค่ะ
自分たち
กล่องใส่แว่นลายชิบะ
5 人で先に作った
แมวก็มีนะ
50年代の、まあ、例えばロックンロール、まあ、プレスリーが始まったのかもしれないけど、50年代末にバディ・ホリーが飛行機の事故で死んで、
นี่ ติดกระเป๋า
その後エディ・コクランも交通事故で死んで、それでプレスリーが現役で、で、その時やっぱり調べたら、
แมวกวักก็มีนะ
ビートルズだった一緒に。
นี่ไงที่เอซื้อ อันนี้เอซื้อเอาไว้ในรถ เป็นกล่องถาดใส่ทิชชู่ค่ะ ลายชิบะ 300 บาทนะคะ ประมาณ1,000 เยน แล้วก็อันนี้ที่ใส่ซอยซอสอะค่ะ อันนี้เหมือนที่บ้านเอเลย ซื้อได้เลยนะคะ นี่ ใส่ซอยซอสแล้วก็จะเป็นรูปนี้ มีเยอะแยะเลยน่ารัก ก็เลยเอแนะนำนะคะ ร้านนี้ลองเข้ามาดูกัน ก็เลยนะคะ ของในร้านนี้นะคะ ร้านเนโกะนี่นะ สัญลักษณ์แมวดำนี้นะคะ ของน่ารักมากๆ เอแนะนำเลยนะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามลอสันนี้นะคะ ลองแวะเข้ามาดูกันนะ ใครอยากซื้อของเกี่ยวกับชิบะมีหลายชิ้นเลย นะจ๊ะ นัตตะจัง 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 ลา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 แล้วก็เดินมานิดนึงนะคะ ที่โลสันเอเห็นป้ายข้างบนเขียนว่า มันเป็นมาเมชิบะคาเฟ่เหมือนที่คารามาจิเลยค่ะ มันเพิ่งเปิดนะ เอเพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติมันเป็นร้านแบบนกฮูกหรืออะไรเนี่ย ถ้าใครลองมาลองแวะขึ้นไปดูนะ เป็นชิบะคาเฟ่อะค่ะ มาเมชิบะ อยู่ข้างบนโลสันนี้นะคะ นี่ไง Arashiyama อยู่ข้างหลังลอสันนะคะ นี่ มาเมชิบะก็คือหมาชิบะ แต่เป็นหมาแบบพันธุ์เล็กกว่านัตโตะอะ ถ้ายังไงก็ดูราคาได้นะคะไอ้จังบอก นี่ ผู้ใหญ่ 880 เยน เด็ก 680 เยน ให้เครื่องดื่มฟรี1นะคะ 30 นาที ก็ถ้าใครสนใจ ขึ้นไปดูได้นะคะ เอ้ย เดี๋ยวเอขอแอบขึ้นไปดูคนเดียวดีกว่า ไหนถ้ากซื้ออะไรมาคะ
みたらし団子
โอ้น่าจั
ครับ 団子ญี่ปุ่นครับ
ง ดังเกอ
โอ้วะอย่าบอ้กอย่าบอก
อู <laughs>
ยังบอก
โอ้โหนาโตะซัวดีวะ
上手
อืม
いただきます。
ครับ ให้ดูโซ
うん
อร่อยไหม
うん
โออิชิ
うん、おいしい。うん。
อืม
うん
อร่อยอ่ะ
うん。
ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว กินบ่อยๆก็เลยแบบชอบ
อะไรหอมอ่ะอะไรหอมปักดังก็หอมหอม
ใช่ไหมคะ โอ้โห ว้าวไหม ว้าวธรรมดา ว้าวเลย ว้าวอะไรคะ
ว้าวเลยครับว้าวเลยว้าวเลย
<laughs> ว้าวเลยนะต่อ เท่าไหร่อะ300 3ไม้เท่าไหร่คะ
450เบนะ
450 เยน 150 บาท
อืมหาไม่ว้าวยากจัง
อินไซต์ Kyoto วันนี้นะคะ ก็พามาดูที่ Arashiyama ร้านของฝากนะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เอกับทากะจะพาไปที่ไหน พาไปอินไซต์ Kyoto ที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าจ๋างสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ